เนรมิตปาร์ตี้ฮาโลวีนสุดพิเศษกับเมนูไส้กรอกมัมมี่ทำง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันโลตัสลายดิสนีย์คอลเลกชันจะน่ากลัวหรือน่ากินมาดูกันเลย เริ่มจากนำแป้งพายชั้นสำเร็จรูปพัฟเพสตรีมารีดให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วตัดให้เป็นเส้นนำมาพันรอบไส้กรอกให้เหมือนกับห่อผ้ามัมมี่ จากนั้นนำเข้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมันโลตัสลายดิสนีย์คอลเลกชันทาด้วยไข่แดงบางๆให้ทั่ว ตั้งอบที่อุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียส ประมาณ 10-15 นาที ตัวแป้งพายสุกเหลืองสวยแบบนี้เป็นอันใช้ได้ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยมายองเนสและซอสช็อกโกแลต เท่านี้ก็ได้ไส้กรอกมัมมี่พร้อมสำหรับปาร์ตี้ในวันฮาโลวีนแล้ว เพิ่มเติมจัดเต็มด้วยเฟรนช์ฟรายหรือของทอดทานเล่น ก็สะดวกทำง่าย ฟังก์ชันครบจบในหม้อเดียว ส่วนใครกำลังมองหาเมนูสุดหลอนสำหรับฮาโลวีนนี้ ไม่ควรพลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าลายดิสนีย์คอลเลกชันพุ่งตัวไปเลยที่โลตัส สัมผัสความหลอนแบบ cute ๆ แล้วชวนแก๊งเพื่อนมาฉลองวันฮาโลวีนกันเลย